สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมพามาเดินทางในเส้นทางระหว่างหมู่บ้านหนองแปน ตำบลผือใหญ่อำเภออำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ไปบ้านโนนสวรรค์นะครับ ผือใหญ่โพธิ์ศรีสุวรรณเหมือนกันนะครับระยะทางประมาณกิโลเมตรกว่าๆนะครับ ในเส้นทาง บรรยากาศ หลังการเก็บเกี่ยวแล้วก็ ใกล้ปีใหม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับได้มีโอกาสเดินทางในเส้นทางที่สมัยก่อนได้เดินไปเที่ยวงานนะครับบ้านโนนสวรรค์หรือว่าแต่ก่อนเขาเรียกบ้านโนนสูงน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อนะครับ อย่างเป็นทางการก็คือบ้านโนนสวรรค์นะครับ สมัยผมเป็นเด็กหน่อยก็เอิ้นแต่บ้านบ้านโนนสูงน้อยบ้านโนนสูงน้อยนะครับ นี่คือข้างหลังก็คือหมู่บ้านโชคอุดมหมู่บ้านหนองแปนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีสวนยางนะครับแต่ก่อนเป็นทางดินนะครับแล้วก็เป็นทางลูกรังเดี๋ยวนี้ก็ มาเป็นทางลาดยางอย่างดีนะครับ นี่คือไร่อ้อยนะครับในเส้นทาง เคยปั่นจักรยานเคยเดินไปดูหนังกลางแปลงแต่ก่อนนะครับมารีวิว ในเส้นทางนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็มีไร่อ้อยมีสวนยางนะครับ พัฒนาไปเยอะนะครับว่าที่จำความได้ว่าจะเหลืออะไร เป็นความทรงจำไว้บ้างใน ในเส้นทางเส้นนี้นะครับที่ยังยังคง ความเป็นโบราณไว้อยู่นะครับตรงนี้นะครับ บรรยากาศของการเดินทาง ฤดูหนาวนะครับสิบเจ็ด สิบ แปดองศาไล่ตั้งแต่สิบห้านะครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดองศา ประมาณนี้นะครับบางวันก็ยี่สิบเหมือนกันนะครับช่วงเช้าๆนะครับ นี่คือบรรยากาศ เส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับขามาจากบ้านโนนสวรรค์นะครับ นี่ก็จาก โชคอุดมหนองแปนนะครับเดินทางมุ่งหน้าไปทางบ้านโนนสวรรค์นะครับ ยังมีต้นไม้นะครับนี่คือฝั่ง ข้างทางนะครับมีต้นไม้ยังเป็นแนวเก่าแก่อยู่นะครับนี่ ทรงแบบ ยังเหลือไว้ให้เห็นนะครับนี่คือทรงเก่าเลยนะครับนี่ นะครับนี่ต้นบก ต้นว่านะครับ ต้นสะแบงนะครับนี่ต้นไม้ในนาเลยเรียกว่าต้นไม้ในนาเลยนะครับ เส้นทางในวิถีชาวบ้านที่ใช้สัญจร มาเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับเส้นหลักก็มีแต่ว่าเส้นนี้เป็นเส้นรองนะครับ ก็อยากให้เห็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ เป็น ความที่แบบว่า โล่งๆนะเราเดินทางด้วยความสบายนะครับ รถก็ไม่มีเยอะนะครับ นี่เพิ่งสวนมานะครับ เห็นวิถีชาวบ้านเห็นวัวเห็นควาย ผูกในข้างถนนนะครับ เรียกว่า เป็นบรรยากาศท้องทุ่งชนบทนะครับนี่พ่อใหญ่เก็บผักกระเด้าครับนี่ไปแก้วลาบอย่างนอนี่ครับน่าจะไม่เอาไปขายนะน่าจะเก็บไว้ไป กินกับน้ำพริกกินกับลาบนะครับนู่นเพิ่นเก็บผักกระเด้านะครับบ่ได้ขายครับนี่เอาไป ไว้กินเองนะนะครับนี่ในเส้นทางนะครับวิถีชาวบ้านนะครับ มีวัวมีควายนะครับนี่ควายก็น้อยแล้วครับเห็นไหมครับ ทุ่งนาก็มีแต่วัวนะครับแต่ก่อนควายก็เลี้ยงไว้เพื่อไถนานะครับนี่ นั่นนี่ถนนเจริญขึ้นเยอะนับวันยิ่งจะหายากนะครับ ในเส้นทาง ความเป็นโบราณนะครับมีแต่ความเจริญนะครับอีกไม่กี่ปีนะครับเผลอๆก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาอีกนะครับนี่มีเสาไฟมีแสงสว่างนะครับเราก็จะไม่เห็นบรรยากาศโล่งๆแบบนี้นะครับ ตำบลผือใหญ่นะครับเขตนี้นะครับ ชมวิวชมบรรยากาศพักสายตานะครับในการเดินทางของ ผมนะครับเพื่อส่งต่อบรรยากาศไปให้กับท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับนี่ไร่อ้อยนะครับ มีอ้อยแล้วนะครับมี ที่รับซื้ออ้อยนะครับเป็นช่วงฤดูนะครับแต่ไม่มีโรงน้ำตาลนะครับต้องขนไปไม่แน่ใจว่าไปสุรินทร์หรือเปล่านะครับมีเส้นทางตัดอีกเส้นหนึ่งไปอีกหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนะครับหมู่บ้านสร้างทองถ้าเราเลี้ยวขวานะครับแต่ถ้าตรงไปก็จะเข้าหมู่บ้านนะครับนี่นะครับ บรรยากาศที่เปลี่ยนไปมีไร่อ้อยมี มีอ้อยแล้วครับนี่นะครับ ถนนดีมากนะครับทำไม่กี่ปีนะครับนี่ ก็เสียดายผมไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่เป็นทางลูกรังนะครับไม่งั้นก็จะโอ้ได้เห็นบรรยากาศแบบ เหมือนกับว่าได้ย้อนกลับไปอีกนะครับ ในเส้นทางเก่าๆหาชมยากแล้วครับเดี๋ยวนี้โอ้ความเจริญที่รวดเร็วนะครับเพราะว่ามี เทศบาลหรือว่าอบตคอยดูแลตรงนี้นะครับนี่ในทางสัญจรต่างๆระหว่างหมู่บ้านนะครับ นี่กำลังเข้าหมู่บ้านโนนสวรรค์นะครับ ผือใหญ่โพศรีสุวรรณนะครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับแต่ว่า ก็มีความเจริญเยอะนะครับนี่ ของโพศรีสุวรรณนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ บรรยากาศ เส้นทางนะครับพามา ลัดเลาะดูช่วงเช้าๆนะครับวันนี้นะครับ ก็เห็นเราได้เห็นต้นไม้เก่าซึ่งเป็นทรงที่เป็นหนาๆนะครับที่เราเป็นแนวถนนเก่าอยู่นะครับเมื่อกี้ที่ผ่านมานะครับ อันนี้คุณยายปัดนะครับขายผักนะครับในทุกเช้าก็ต้องออกมาอย่างนี้นะครับนี่เป็นวิถีชีวิตของ คุณยายเลยนะครับนี่ขายผักทุกวันนะครับแล้วก็ปลูกภายในบริเวณบ้านนะครับ วิถีของคนขยันนะครับนี่พื้นที่เยอะนะครับหมู่บ้านเล็กๆแต่ว่า บ้านแต่ละหลังนี่มีพื้นที่ปลูกผักมี เนื้อที่ปลูกหญ้านะครับเยอะเลยนะครับ เรียกว่า จิ๋วแต่แจ๋วนะครับหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับเรียกว่าเจริญนะครับไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้าน โนนสวรรค์หรือว่าบ้านโนนสูงน้อยนะครับบ้านโนนสูงน้อยในอดีตนะครับ นี่ก็เป็นชื่อบ้านโนนสวรรค์นะครับถ้ายุคเก้าสิบวัยรุ่นอย่างผมก็จะเรียกว่าบ้านโนนสูงน้อยบ้านโนนสูงน้อยจนโนนสวรรค์มากลืนนะครับจนเรียกว่าบ้านโนนสวรรค์ทุกวันนี้นะครับ บรรยากาศของช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ที่ผม พามาชม เส้นทางระหว่างหมู่บ้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าโลกว่าหรือสองโลเนี่ยครับเกือบเกือบนะครับนี่ ชาวบ้านที่นี่ก็สัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านหนองแปนไม่ค่อยมีรถครับนี่ เพราะว่าถนน ทางเข้าตรงวัดโศกหินนะก็ทำใหม่นะ ก็เลยหลบหลีกมานะครับ ใช้เป็นทางลัดได้ในช่วงนี้นะครับ ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับ เราก็ ใช้เส้นทางเส้นนี้เพื่อ มาชมวิวด้วยแล้วก็เดินทางด้วยนะครับ ระหว่างหมู่บ้านนะครับ คนในพื้นที่เท่านั้นนะครับ ที่จะใช้กันโอ้นี่มีรถ เด็กๆไปทัศนศึกษากันนะครับ นี่ออกไปเส้นนี้ก็บ้านโศกหิน ถนนเส้นหลักนะครับ นี่ก็คือ ไปบ้านผือนะครับ ผือใหญ่โพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นทางระหว่างหมู่บ้านวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ